อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ ArrChannel ครับ ArrChannel Red Devil นะครับ เพื่อนๆพี่ๆสบายสบายวันนี้อยู่บ้านเคลียร์งานนะครับอ่ะมาครับมากินข้าวกันสบายสบายวันนี้เรากินเส้นเพื่อนๆพี่ๆกินเส้นครับ มาม่าผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวเพื่อนๆพี่ๆเมนูง่ายๆนะครับตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งนะเพื่อนๆพี่ๆมาม่าผัดกะเพราไข่ดาวนะครับเพื่อนๆพี่ๆมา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  ง่ายๆเลยครับเพื่อนๆพี่ๆสั่งมาตั้งแต่ ตอนค่ำนะครับตอนค่ำๆแต่มากินเอาประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนะเพื่อนๆพี่ๆอืม เพื่อนๆพี่ๆคงหลับกันไปแล้วนะ ไม่เป็นไรใครที่นอนดึก หรือว่าดูบงดูบอลดูซีล่งซีรีส์ดึกๆก็มากินกันครับมาม่าหมูสับไข่ดาวง่ายๆครับ อืม เมนูง่ายๆรอบดึกเพื่อนๆพี่ๆ อันนี้เราซื้อมาตั้งแต่หัวค่ำนะซื้อแถวบ้านนะครับ กล่องนี้สี่สิบห้าบาท อืม หิวรอบดึกครับก็ไม่รู้จะไปทำไม่รู้จะกินอะไรยังไง ซื้อมาตั้งแต่หัวค่ำก็กะว่าจะกินรอบดึก อืม อร่อยเลยเพื่อนๆพี่ๆ กะเพราหมูสับนะครับใบกะเพราอย่างเดียวนะครับ ใบกะเพราอย่างเดียวไม่มีผักอย่างอื่นปนเพื่อนๆพี่ๆไข่ดาวสักฟองจะสุกๆหรือจะไม่สุกแล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆท่านผู้ชมเลยนะครับ อืม ทำเองง่ายๆอยู่บ้านก็ได้เพื่อนๆพี่ๆทำเองได้เลยนะถ้าเพื่อนๆพี่ๆใครจะทำนะเส้นมาม่ามาลวกนะแล้วก็ผัดกะเพราหมูสับนะครับมาราดเส้นมาม่าไข่ดาวสักฟองหรือไข่เจียว แค่นี้ก็ฟินแล้วเพื่อนๆพี่ๆหรือไข่ต้มก็ได้นะครับเพื่อนๆพี่ๆแล้วแต่เลย อืม อืม วันนี้เราทำงานดึก ก็ต้องขอกินช่วงดึกนิดนึง มาม่าหมูสับง่ายๆ รสชาติดีอร่อยมากๆ อืม ไข่ดาวครับ อืม เมนูสำหรับคนนอนดึก ผัดกะเพราแห้งๆ ราดบนเส้นมาม่าบะหมี่กึ่ง โปะไข่ดาวสักฟอง ไข่เจียว ไข่ต้ม แค่นี้ก็ฟินแล้วเพื่อนๆพี่ๆ อาหารรอบดึกของเรานะครับ พรุ่งนี้เช้าจะได้มีแรงทำงานต่อไปเพื่อนๆพี่ๆ อืม อืม อร่อยเลย อร่อยเลย อืม โอเคแล้วครับ เพื่อนๆพี่ๆ ฟินเลยครับ ฟินเลยเพื่อนๆพี่ๆ ทำตามได้เลยนะ มาม่าผัดกะเพรา ไข่ดาวโปะนะครับ หรือจะไข่เจียวไข่ต้ม แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆสะดวกเลยนะครับ อ่ะ ฝากไว้ด้วย ฝากไว้ด้วย เมนูยามดึกนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ อ่า สะดวกทำง่ายๆ มีทุกบ้านนะครับ จะมีทุกบ้านอยู่แล้ว เส้นบะหมี่กึ่งนะ ไข่ลงไข่ดาว ไข่ มีทุกบ้านอยู่แล้วในตู้เย็น ตู้เย็นต้องมีนะเพื่อนๆพี่ๆ อ่ะ ฝากด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ซับสไครบ์ด้วยนะจ๊ะ ใบมะกรูดด้วยจ้า